สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ เพราะว่า มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ ความไม่ว่างนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับจากกรุงเทพนะครับ สั่งรากปลาไหลเผือก2ถุงนะครับ เก็บปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันโทรมาสอบถามเราก็ดีใจแล้วนะครับ ปัญหาของคุณคือปัญหาของเรานะครับ ถุงละ 300 บาท น้ำหนัก 100 กรัม 2 ถุง 550 สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ COD นะครับ บวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ สวัสดีครับ